กินเร็วครับ
คอเป็นชั้นๆเลยอ้วน อ้วนคอเป็นชั้นๆเลย
สวัสดีครับ สวัสดีแม่ฟีทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะพาน้องสาวเราออกมาอาบน้ำกันนะครับ ไปติดตามชมได้เลยครับ เออแกะ เออลุกลุกลุก เอาแกะมั้งแกะ แกะมั้ง แกะ เออแกะมั้งดิ เออ อยู่นี่อยู่นี่ถ่ายอยู่ เอาแกะมั้งดิ แกะมั้งดิ กล้วยมัดสวนแล้ว
ตัดฉันออกแล้วนะ
เนี่ย ลงมาแล้วลงมาแล้ว
ทำไมมันมืดจังเลยจันเจ้า
เพิ่มเอา เออ
แตะเพิ่มเหรออ๋อนี่แหละ ลงมาแล้วลงมาแล้ว
เอา
จันเจ้าลงมาแล้ว
ไปดิ เอา
เอ้ยกล้วยจนจะเบิดละอ้วน
กินเร็วครับ
คอเป็นชั้นๆเลยอ้วน อ้วนคอเป็นชั้นๆเลย อืมด้วยเปียก ไอ ตัวอะไรเนี่ย นี่ฝั่งนี้ค่อยสว่าง เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย ดูตา อร่อยไหม ย่อยไหม ไอ้ตาเหลือก เฮ้ยพี่หลงมาทำไม
เออ ลงไปเลยต้องตื่น
พี่หลงมาทำไมเนี่ย ค่อยๆพูด ค่อยๆพูด
เออผมย่างไรแม่เสื้อหนึ่งผมยัง
อืมหมดแล้วอุ้ยตาเหลือก ทำไมหมดเร็วจังเลย ฮะ
เอาแล้วสนุกลุงอ่ะ ลุงกันนะ ลุงกัน
เอ้ย
ลุง
เอ้ย เอ้ย โอ้จะสูงเท่าพี่ปื้มแล้ว กล้วยหมดแล้วพี่ปื้มกล้วยหมดแล้ว เฮ้ยมึง
เออ มา อาบน้ำอาบน้ำ
อืม